เสียงลมพัดกระทบใบไม้ดังกรอบแกรบเหมือนใครเดินผ่าน ทางหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า ตาพร พรานชราผู้ช่ำชองกำลังเดินกลับจากการล่าสัตว์ เขาอาศัยอยู่เพียงลำพังใกล้ชายป่า และหลายปีมานี้ได้ยินเรื่องเล่าจากคนในหมู่บ้านว่า ห้างกลางดง ป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเข้าในตอนกลางคืน เป็นที่เล่าขานว่ามีวิญญาณสิงสถิต หากผู้ใดหลงเข้าไป มักจะหายสาบสูญหรือกลับมาพร้อมความหวาดกลัว คืนนั้น พระจันทร์แหว่งส่องแสงบางๆผ่านเถาวัลย์ ตาพรถือฉายไม้ไผ่ส่องไปตามทาง เห็นเพียงเงาไม้สูงที่ไหวเอนไปมา คล้ายมีใครคอยสังเกต เขาจึงเร่งฝีเท้าเข้าใกล้ห้างกลางดงมากขึ้น หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกที แต่เขารู้จักป่าดี เสียงลมและสัตว์ป่ามักหลอกตาและหูของคน แต่คืนนี้มันแตกต่าง ทันทีที่ตาพรเหยียบเข้าไปในลานหญ้ากลางป่า เสียงหายใจหนักๆดังข้างหลัง เขาหยุดและหันไป ไม่มีใครอยู่ แต่เสียงยังคงดังตามเขาเป็นจังหวะเท่ากับเขา เขาเริ่มรู้สึกเย็นทั่วร่าง เหมือนมีหมอกบางๆปกคลุมตัว แม้อากาศไม่หนาวนัก เขาเดินต่อ แต่เสียงหายใจนั้นยิ่งดังขึ้น คล้ายมีคนตาม เขาพยายามพูดเรียกเสียง ใครอยู่บนนั้น ออกมาเดี๋ยวนี้ แต่เสียงตอบกลับเพียงความเงียบและเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ ตาพรค่อยๆเดินเข้าไปในห้างกลางดง ตรงกลางมีซากไม้ล้มและโขดหิน รูปร่างคล้ายศาลาเล็กๆ ที่ชาวบ้านสมัยก่อนใช้พักหาของป่า เขาหยุดหายใจชั่วขณะเมื่อเห็นรอยเท้าเล็กๆ บนพื้นดินเปียกๆ ซึ่งไม่เหมือนรอยเท้าสัตว์ป่า มันเป็นรอยเท้าของคน แต่ไม่มีใครอยู่แถวนี้ ทันใดนั้น เขารู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านต้นคอ เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขา แต่ไม่มีร่างปรากฏ ตาพรเอ่ยเสียงเบาๆ ข้าไม่ได้จะรบกวนเจ้านะ ข้าแค่ล่าสัตว์ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้น มันช่างแปลกประหลาดและเย็นเยือกจนหัวใจตาพรเต้นแรงขึ้นหลายเท่า เสียงนั้นมาจากทุกทิศทาง และไม่มีร่างใดปรากฏให้เห็น เขาถอยหลังไปช้าๆ มือยังถือไฟฉายส่องไปทั่ว เงาบนต้นไม้และโขดหินเคลื่อนไหวตามไฟฉาย แต่พอไฟฉายส่องตรงๆกลับไม่เห็นอะไร มีเพียงความเงียบและความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านทั่วร่าง ตาพรพยายามเรียกชื่อวิญญาณตามที่ชาวบ้านเคยบอกว่า หากอยากออกจากป่าผีสิง ควรพูดด้วยความสุภาพและเคารพ แต่เสียงนั้นตอบกลับเป็นเสียงกระซิบคล้ายคนพูดติดขอบปาก ไม่ ให้ กลับ ตาพรเกือบหยุดหายใจ เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สัตว์ป่าหรือกลกลธรรมชาติใด ๆ แล้ว มันคือวิญญาณที่สิงอยู่ในห้างกลางดงจริง ๆ เขาจึงสวดมนต์เบาๆ และพยายามจดจำตำแหน่งทางกลับบ้าน หลังจากวิ่งหนีออกมา ตาพรถึงบ้านในสภาพเหนื่อยล้าและใจสั่น มือสั่นจนต้องวางไฟฉายลงบนโต๊ะไม้ เสียงป่าที่ห่างไกลยังคงดังอยู่ในหัวใจของเขา ราวกับวิญญาณยังตามเขามาไม่ห่าง หลังจากคืนแรกที่ตาพรพบวิญญาณในห้างกลางดง เขาไม่เคยหลับตาเต็มคืนอีกเลย เสียงหัวเราะแผ่วๆ และลมเย็นยังคงวนเวียนอยู่รอบบ้านในความมืด ทุกครั้งที่เขาหันไปมองป่า ใบไม้ไหวเอ็นตามลม แต่บางครั้งเขากลับเห็นเงาเล็กๆ แวบไปมาในความมืด ทำให้หัวใจเขาเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เช้าวันต่อมา ตาพรนั่งอยู่หน้าบ้าน แสงแดดอ่อนๆ ส่องลงบนโต๊ะไม้เก่า เขาค่อยๆ เปิดสมุดบันทึก เขียนรอยเท้า เสียงหัวเราะ ความเย็น และรายละเอียดทุกอย่างเมื่อคืนไว้เป็นลำดับเหตุการณ์ เขารู้ว่าหากไม่บันทึกไว้ วันหนึ่ง อาจลืมทุกอย่าง หรือยิ่งแย่กว่า ถ้าไม่มีใครเชื่อเรื่องราวนี้ จะไม่มีใครระวังห้างกลางดง ตลอดเช้า ตาพรเตรียมอุปกรณ์สำหรับคืนนี้ ทั้งผ้าขาว ธูป น้ำมันหอมจันทร์ และไม้เท้าสำหรับพยุงตัว เขาเลือกวันฟ้าโปร่ง เพื่อไม่ให้หมอกบังทัศนวิสัย เขารู้ว่าหากจะสื่อสารกับวิญญาณ ต้องใช้ความสุภาพและตั้งใจจริง เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ตาพรเดินเข้าสู่ห้างกลางดงอีกครั้ง บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิทกว่าคืนก่อน ลมพัดเบาๆ เสียงสัตว์ป่าลดลงจนแทบไม่ได้ยิน เงาของต้นไม้สูง ทอดยาวไปทั่วทางเดิน คล้ายมือมืดพยายามคว้าตัวเขา เขาหยุดอยู่กลางลานหญ้า กวาดสายตามองรอบๆ พร้อมจุดธูปเล็กๆ วางลงบนก้อนหิน และเอ่ยคาถาเรียกวิญญาณด้วยเสียงเบาแต่ชัดเจน ข้า ตาพร มาอย่างสุภาพ ไม่ได้ตั้งใจรบกวน หากท่านอยู่เพื่อปกป้องป่า ข้าจะเคารพและไม่รบกวน ทันใดนั้น หมอกบางๆแผ่ขึ้นรอบตัว เขาเห็นร่างบางของหญิงสาวปรากฏขึ้น ใบหน้าซีด และดวงตาเว้าโหล มองมาที่เขาโดยไม่ละสายตา ตาพรรู้สึกถึงความเศร้า ผสมความโกรธที่ซ่อนอยู่ในสายตา เขาก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ พยายามรักษาระยะห่าง ข้าขอถามเจ้าหน่อย เจ้าคือใคร และทำไมต้องสิงอยู่ในป่ากลางดง ผีสาวไม่ตอบทันที มีเพียงเสียงหัวเราะแผ่วๆแผ่ซ่านออกมาจากหมอกรอบตัวเขา คล้ายลมพัดผ่านใบไม้ แล้วก้องกลับเข้าหาเขา ตาพรนั่งลงบนโขดหิน ปล่อยให้ตัวเองสงบ หายใจเข้าออกช้าๆ แล้วเอ่ยต่อ ข้าไม่ได้มาทำร้ายป่า ข้าเพียงต้องการเข้าใจ และป้องกันไม่ให้ผู้คนทำลายที่นี่ หากเจ้าต้องการให้ข้าสวดมนต์เพื่อเคารพท่าน ร่างผีสาวเริ่มลอยขึ้นลงเล็กน้อย หมอกรอบตัวเธอไหวเอนเหมือนคลื่น ตาพรเห็นรอยเท้าบนพื้นดินที่แผ่นดินเปียกปรากฏต่อหน้า มันไม่ใช่รอยเท้าของสัตว์ป่า แต่เป็นรอยเท้าขนาดเล็กของมนุษย์ คล้ายเป็นเส้นทางที่ผีสาวทิ้งไว้ให้เขาเดินตาม เขาลุกขึ้นค่อยๆเดินตามรอยเท้าไปทุกย่างก้าว หมอกและลมเย็นพัดมาเป็นระยะ แต่ร่างผีสาวกลับไม่หายไป เธอเพียงลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อย และมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและเตือนภัย ตลอดทาง ตาพรสังเกตรอยเท้า เห็นเครื่องใช้ไม้ไผ่เก่าบางชิ้น ผ้าขาวเก่า และเศษดินที่ถูกขุดเป็นแอ่งเล็กๆ เขาเริ่มเข้าใจว่า ผีสาวไม่ได้โจมตี แต่ต้องการปกป้องป่า และเตือนคนไม่ให้ล่วงเกิน หลังจากเดินตามรอยเท้าไปกว่า 30 นาที ตาพรเห็นแสงไฟจากหมู่บ้านอยู่ไกลๆ เสียงหัวเราะค่อยๆเงียบลง แต่ลมเย็นยังคงพัดมาเป็นระยะ ราวกับผีสาวคอยย้ำเตือนเขาให้ระวังทุกย่างก้าว เมื่อถึงทางออกของห้างกลางดง ตาพรนั่งลงหอบเหนื่อย ใจเต้นแรง แต่เขารู้สึกปลอดภัยกว่าคืนแรก เขาหยิบสมุดขึ้น และจดบันทึกทุกอย่างอีกครั้ง เสียงหัวเราะ รอยเท้า หมอก และวิธีที่ผีสาวปรากฏ
ตลอดหลายวันต่อมา ตาพรสังเกตว่าหลังกลางคืน เขาได้ยินเสียงลมและหัวเราะเบาๆทุกครั้งที่อยู่ใกล้ป่า ราวกับผีสาวยังคงสังเกตเขาอยู่ แต่ไม่โจมตีหรือทำร้าย เขาเริ่มเข้าใจว่าผีสาวไม่ได้เป็นภัย แต่ปกป้องป่าที่เป็นที่อยู่สุดท้ายของเธอ คืนหนึ่งเขาตัดสินใจนำผ้าขาวและธูปไปวางที่ห้างกลางดง พร้อมสวดมนต์เบาๆเพื่อเคารพวิญญาณ ผลลัพธ์คือเสียงหัวเราะและลมเย็นค่อยๆ ลดลง เธออนุญาตให้เขาเดินเข้าไปแต่ยังคงรักษาความเงียบและลึกลับของป่าไว้ ตั้งแต่นั้น ตาพรเริ่มเล่าเรื่องนี้ให้คนในหมู่บ้านฟัง และเตือนให้ทุกคนเคารพป่ากลางดง หากเข้าไปโดยไม่ระวัง อาจพบกับเสียงหัวเราะและรอยเท้าที่ปรากฏทันที แต่ผู้ที่เคารพป่าและตั้งใจดีจะไม่ถูกทำร้าย หลังจากคืนแรกที่ตาพรพบวิญญาณในห้างกลางดง เขาไม่เคยหลับตาเต็มคืนอีกเลย เสียงหัวเราะแผ่วๆและลมเย็นยังคงวนเวียนอยู่รอบบ้านในความมืด ทุกครั้งที่เขาหันไปมองป่า ใบไม้ไหวเอ็นตามลม แต่บางครั้งเขากลับเห็นเงาเล็กๆแวบไปมาในความมืดทำให้หัวใจเขาเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เช้าวันต่อมา ตาพรนั่งอยู่หน้าบ้าน แสงแดดอ่อนๆส่องลงบนโต๊ะไม้เก่า เขาค่อยๆ เปิดสมุดบันทึก เขียนรอยเท้า เสียงหัวเราะ ความเย็นและรายละเอียดทุกอย่างเมื่อคืนไว้เป็นลำดับเหตุการณ์ เขารู้ว่าหากไม่บันทึกไว้ วันหนึ่งอาจลืมทุกอย่าง หรือยิ่งแย่กว่า ถ้าไม่มีใครเชื่อเรื่องราวนี้ จะไม่มีใครระวังห้างกลางดง ตลอดเช้า ตาพรเตรียมอุปกรณ์สำหรับคืนนี้ ทั้งผ้าขาว ธูป น้ำมันหอมจันทน์และไม้เท้าสำหรับพยุงตัว เขาเลือกวันฟ้าโปร่งเพื่อไม่ให้หมอกบังทัศนวิสัย เขารู้ว่าหากจะสื่อสารกับวิญญาณ ต้องใช้ความสุภาพและตั้งใจจริง เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ตาพรเดินเข้าสู่ห้างกลางดงอีกครั้ง บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิทกว่าคืนก่อน ลมพัดเบาๆ เสียงสัตว์ป่าลดลงจนแทบไม่ได้ยิน เงาของต้นไม้สูงทอดยาวไปทั่วทางเดิน คล้ายมือมืดพยายามคว้าตัวเขา เขาหยุดอยู่กลางลานหญ้ากวาดสายตามองรอบๆ พร้อมจุดธูปเล็กๆ วางลงบนก้อนหินและเอ่ยคาถาเรียกวิญญาณด้วยเสียงเบาแต่ชัดเจน ข้าตาพรมาอย่างสุภาพไม่ได้ตั้งใจรบกวน หากท่านอยู่เพื่อปกป้องป่า ข้าจะเคารพและไม่รบกวน ทันใดนั้น หมอกบางๆแผ่ขึ้นรอบตัว เขาเห็นร่างบางของหญิงสาวปรากฏขึ้น ใบหน้าซีดและดวงตาเว้าโหร มองมาที่เขาโดยไม่ละสายตา ตาพรรู้สึกถึงความเศร้าผสมความโกรธที่ซ่อนอยู่ในสายตา เขาก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ พยายามรักษาระยะห่าง ข้าขอถามเจ้าหน่อย เจ้าคือใคร และทำไมต้องสิงอยู่ในป่ากลางดง ผีสาวไม่ตอบทันที มีเพียงเสียงหัวเราะแผ่วๆแผ่ชานออกมาจากหมอกรอบๆตัว คล้ายลมพัดผ่านใบไม้แล้วก้องกลับเข้าหาเขา ตาพรนั่งลงบนโขดหิน ปล่อยให้ตัวเองสงบ หายใจเข้าออกช้าๆ แล้วเอ่ยต่อ ข้าไม่ได้ทำร้ายป่า ข้าเพียงต้องการเข้าใจและป้องกันไม่ให้ผู้คนทำลายที่นี่ หากท่านต้องการ ให้ข้าสวดมนต์เพื่อเคารพท่าน ร่างผีสาวเริ่มลอยขึ้นลงเล็กน้อย หมอกรอบตัวถวายเอ็นเหมือนคลื่น ตาพรเห็นรอยเท้าบนพื้นดินที่แผ่นดินเปียกปรากฏต่อหน้า มันไม่ใช่รอยเท้าของสัตว์ป่า แต่เป็นรอยเท้าขนาดเล็กของมนุษย์ คล้ายเป็นเส้นทางที่ผีสาวทิ้งไว้ให้เขาเดินตาม เขาลุกขึ้นค่อยๆเดินตามรอยเท้าในทุกย่างก้าว หมอกและลมเย็นพัดมาเป็นระยะ แต่ร่างผีสาวกลับไม่หายไป เธอเพียงลอยอยู่บนพื้นเล็กน้อยและมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและเตือนภัย ตลอดทาง ตาพรสังเกตรอยเท้า เห็นเครื่องใช้ไม้บรรทุกเก่าบางชิ้น ผ้าขาวเก่า และเศษดินที่ถูกขุดเป็นแอ่งเล็กๆ เขาเริ่มเข้าใจว่าผีสาวไม่ได้โจมตี แต่ปกป้องป่าและเตือนคนไม่ให้ล่วงเกิน หลังจากเดินตามรอยเท้าไปกว่า 30 นาที ตาพรเห็นแสงไฟจากหมู่บ้านอยู่ไกลๆ เสียงหัวเราะค่อยๆเงียบลง แต่ลมเย็นยังคงพัดมาเป็นระยะ ราวกับผีสาวคอยเตือนให้เขาระวังทุกย่างก้าว เมื่อถึงทางออกของห้างกลางดง ตาพรนั่งลงหอบเหนื่อย ใจเต้นแรง แต่เขารู้สึกปลอดภัยกว่าคืนแรก เขาหยิบสมุดขึ้นและจดบันทึกทุกอย่างอีกครั้ง เสียงหัวเราะ รอยเท้า หมอก และวิธีที่ผีสาวปรากฏ ตลอดหลายวันต่อมา ตาพรสังเกตว่าหลังกลางคืน เขาได้ยินเสียงลมและหัวเราะเบาๆทุกครั้งที่อยู่ใกล้ป่า ราวกับผีสาวยังคงสังเกตเขาอยู่ แต่ไม่โจมตีหรือทำร้าย เขาเริ่มเข้าใจว่าผีสาวไม่ได้เป็นภัย แต่ปกป้องป่าที่เป็นที่อยู่สุดท้ายของเธอ คืนหนึ่งเขาตัดสินใจนำผ้าขาวและธูปไปวางที่ห้างกลางดง พร้อมสวดมนต์เบาๆเพื่อเคารพวิญญาณ ผลลัพธ์คือเสียงหัวเราะและลมเย็นค่อยๆ ลดลง เธออนุญาตให้เขาเดินเข้าไป แต่ยังคงรักษาความเงียบและลึกลับของป่าไว้ ตั้งแต่นั้น ตาพรเริ่มเล่าเรื่องนี้ให้คนในหมู่บ้านฟัง และเตือนให้ทุกคนเคารพป่ากลางดง หากเข้าไปโดยไม่ระวัง อาจพบกับเสียงหัวเราะหรือรอยเท้าที่ปรากฏทันที แต่ผู้ที่เคารพป่าและตั้งใจดีจะไม่ถูกทำร้าย หมกมากมาด้วยแสงจันทร์ แห่งความกั้งกังคอและความอาจจะเกิดขึ้น ตาพรตัดสินใจเข้าสู่ห้างกลางดงอีกครั้งเพื่อค้นหาคำตอบที่แท้จริง เธอคือใคร และทำไมต้องสิงอยู่ในป่า เขาเดินตามรอยเท้าที่ผีสาวทิ้งไว้ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง หมอกบางๆพัดผ่านต้นไม้คล้ายมือมืดลูบไล้ร่างเขา เขาจับไม้เท้าแน่น มืออีกข้างถือธูปและผ้าขาว สวดมนต์เบาๆอย่างตั้งใจ ทันใดนั้น หมอกหนาทึบปกคลุมรอบตัว ร่างบางของผีสาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าซีดและดวงตาเว้าโหเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ เธอกระซิบเบาๆว่า ข้าไม่ได้อยากทำร้าย แต่ใครเข้าป่าต้องจำ เขาก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ เธอชี้ไปที่พื้นดินใต้ต้นไม้ใหญ่ ตรงนั้นมีแผ่นดินนุ่มผิดปกติ เขาขุดด้วยมือเปล่า พบกระดูกเก่าจำนวนหนึ่ง ร่วมกับเครื่องใช้ไม้บรรทุกเก่า ผ้าขาวที่คลุมร่างอยู่ และเศษดินที่ถูกขุดเป็นแอ่งเล็กๆ เขานั่งลงหอบหายใจเงยหน้ามองผีสาวแล้วเอ่ยเสียงเบาแต่ชัดเจนว่า ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าปกป้องป่า ข้าจะไม่ทำร้ายมัน และจะบอกคนอื่นให้เคารพเช่นกัน ผีสาวนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง หมอกรอบตัวเธอสั่นไหวเหมือนลมพัดผ่านทุกทิศ เธอค่อยๆลอยขึ้นสูง หมอกค่อยๆจางหายจนแทบมองไม่เห็น เศษดินและรอยเท้าที่ปรากฏก็สลายหายไปเหมือนไม่เคยมี ตาพรรู้สึกถึงความสงบและปลอดภัยในป่ากลางดงเป็นครั้งแรก หลังจากคืนนั้น เขาพาเด็กๆ และคนในหมู่บ้านมาที่ห้างกลางดง วางผ้าขาว จุดธูปและสวดมนต์เบาๆ ทุกคนได้ยินเสียงลมพัดเบาๆ คล้ายผีสาวกล่าวว่า ขอบคุณ แต่ไม่มีใครเห็นร่างเธอ ตาพรเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คนรุ่นใหม่ฟัง ว่าห้างกลางดงเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณที่เคยถูกทำร้าย และต้องการปกป้องป่า เขาย้ำเสมอว่าห้ามเข้าไปในป่าโดยไม่จำเป็น และต้องเคารพทุกสิ่งที่อยู่ในป่า หลายคืนต่อมา ตาพรยังเข้าไปวางผ้าขาวและธูปที่ห้างกลางดง แต่ไม่เคยพบเธอปรากฏตัวอีกต่อไป มีเพียงเสียงลมและความเย็นเป็นระยะระยะ เตือนให้เขาระวังทุกย่างก้าว เขายังสังเกตรอยเท้า เครื่องใช้เก่าและเศษผ้าบนพื้นดินที่บางครั้งปรากฏและสลายหายไป ราวกับผีสาวคอยสอนเขาให้เคารพป่าและเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ หมู่บ้านค่อยๆ เรียนรู้บทเรียนนี้ ทุกคนเริ่มเคารพป่าและหลีกเลี่ยงการล่าสัตว์หรือทำลายที่อยู่ของสัตว์ป่า ตาพรกลายเป็นผู้สอนคนรุ่นใหม่ว่า ความกลัวและความเคารพสามารถอยู่ร่วมกันได้ หากเข้าใจเหตุผลของวิญญาณและรักษาสมดุลของธรรมชาติ ความเงียบสงัดของห้างกลางดงในยามค่ำคืนยังคงอยู่ เสียงหัวเราะและลมเย็นปรากฏเป็นครั้งคราวเพื่อเตือนคนที่ไม่ระวัง แต่ผู้ที่รู้จักเคารพจะได้พบเพียงความสงบและความลึกลับของป่า ในใจตาพร เขารู้แล้วว่าผีสาวไม่ได้ตั้งใจทำร้าย แต่ต้องการปกป้องป่าและสอนคนให้เคารพธรรมชาติ เขาเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับและบทเรียนสำหรับชีวิตของเขาเอง รู้สึกว่าหากคนในหมู่บ้านเข้าใจและเคารพป่า ป่ากลางดงและวิญญาณก็จะคงอยู่ร่วมกับคนและธรรมชาติอย่างสงบตลอดไป คืนหนึ่งหลังจากที่เขาวางผ้าขาวและธูปเสร็จ เสียงลมพัดเบาๆผ่านต้นไม้ ใบไม้ไหวเอ็นเหมือนผีสาวยิ้มให้เขา เขาพยักหน้าเบาๆ รู้สึกถึงความสงบครั้งสุดท้าย ก่อนเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่สงบและตระหนักถึงความลี้ลับและบทเรียนของชีวิตในป่ากลางดง และนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของเรื่อง ตาพรและผีสาวแห่งห้างกลางดง เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความหลอนและบทเรียนการเคารพธรรมชาติและผู้ล่วงลับ